สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนราคาทองวันนี้ แปด มกราคม หกห้า เปิดตลาดเช้าวันเสาร์สำหรับราคาทองวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมค้าทองคำรายงานว่าราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีราคาทองปรับขึ้น ห้าสิบ ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท สามสิบหก สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ